The dam is stunning เขื่อนนี้สวยงามมากค่ะ Good morning, good evening everyone สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้วันพุธที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ เช้าวันนี้ลุงจอห์นและสุภาลักษณ์ก็มีกิจกรรมค่ะ ทุกวันค่ะเราจะมีกิจกรรม วันนี้จะพาน้องแชมเปี้ยนและสามสาม นั่งรถพ่วงไปเที่ยวที่อ่างเก็บน้ำห้วยลานค่ะ ลุงจอห์นก็เตรียมพร้อมค่ะ ก่อนที่จะออกจากบ้านก็เช็คน้ำมันรถ เอ ที วี ปรากฏว่าน้ำมันเหลือนิดเดียว ก็เลยต้องเติมน้ำมันเพื่อเตรียมพร้อมค่ะ แล้วก็วันนี้อากาศอุณหภูมิอยู่ที่ สามสิบสาม องศาเซลเซียสค่ะท่าน อากาศก็เริ่มที่จะอุ่นขึ้น อากาศร้อนขึ้นค่ะ นี่ค่ะ ผู้โดยสารของเราบอกว่า we are ready to go เราพร้อมที่จะไปแล้วนะ นี่ค่ะ ออกไปแล้วค่ะ ก็มาพบกับถนนคอนกรีตรอบหมู่บ้านซึ่งทำเสร็จแล้วค่ะ ก็ขอบคุณท่านนายกสมศักดิ์วงแก้วแปงค่ะ ขอบคุณอีกครั้งค่ะที่ท่านนำความเจริญมาให้กับหมู่บ้านค่ะ ไปไหนก็สะดวกแล้วค่ะ ตอนนี้ฤดูฝนก็ไม่มีการที่เราจะติดลมโคลนอีกต่อไปแล้วค่ะ นั่นค่ะ อากาศอยู่ที่ สามสิบสาม องศาเซลเซียส ของเช้าวันนี้ค่ะนี่ค่ะ หมู่บ้านป่าตึงหลวงปู่ล่าหมู่เจ็ด ตำบลออนใต้ อำเภอสันกำแพง เชียงใหม่ค่ะ ถนนคอนกรีตทุกรอบทุกจุดเลยค่ะ สะดวก รถยนต์รถไฟผ่านได้สะดวกแล้วค่ะอันนี้ก็คือเส้นทางที่เรากำลังจะไปอ่างเก็บน้ำห้วยลานค่ะ ซึ่งอยู่หลังบ้านสุภาลักษณ์นี่ค่ะ นี่ค่ะอยู่เชิงเขาค่ะ ถ้าเรามองไปทางขวามือก็จะเห็นบ้านสุภาลักษณ์อยู่ค่ะ ลุงจรขี่ เอ ที วี ของโปรด เครื่องยนต์ของแกที่แกชอบมากค่ะ ATV นี่ค่ะ เอ่อ ที่เขาทำถนนค่ะ เกือบเสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้เขาก็กำลังเกลี่ยข้างทางค่ะ นี่ก็สุนัขของคนข้างบ้านค่ะ เพื่อนบ้านค่ะ วิ่งออกมาทักทายแชมเปี้ยนและสามสาม อันนี้คือหมู่บ้านปงค่ะ บ้านหมู่แปดค่ะ เลี้ยวซ้ายนี่ก็ขึ้นไปอ่างเก็บน้ำห้วยลานค่ะ นี่ค่ะ โครงการพระราชดำริค่ะ เริ่มต้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ค่ะ คุณพ่อของสุภาลักษณ์มาบุกเบิกที่ดินผืนนี้เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ค่ะ ตอนนั้นยังไม่มีอ่างเก็บน้ำสุภาลักษณ์ขอฝากคลิปวิดีโอให้ทุกท่านรับชมนะคะ ชอบก็ช่วยกรุณากดติดตามเป็นกำลังใจให้สุภาลักษณ์และลุงจรด้วยค่ะ นี่คือของผู้สูงอายุค่ะ สุภาลักษณ์อายุ หกสิบเก้า ปีแล้วค่ะ ลุงจรก็อีก สี่ห้า เดือนก็จะ เจ็ดสิบแปด ปีค่ะ เราก็จะทำกิจกรรมให้มีความสุขในทุกๆวันแบบนี้ค่ะ แล้วก็เผยแพร่ความสุขให้ทุกท่านได้รับค่ะ Thank you for watching. If you like, please subscribe to the channel. Really appreciate.